ข่าวดีดี
กับพี่คำรณ
ตอนคนยังนิยมชมชอบกัญชามาอบรมเพื่อเอาความรู้ไปปลูกแบบถูกกฎหมายกันเพียบเลยนะ <laughs> จะบอกให้นนทบุรี
กันที่ดีที่สุดตอนนี้คือกัน
ขึ้นต้นละเป็นลำไม่ไผ่พอเหลาลงไปกลายเป็นบ้องกัญชา
ที่นี่มีแสงสว่างให้พืช
ที่วิสาหกิจชุมชน Thai Herb Center ไทรม้า ซอย 7 อำเภอเมืองนนทบุรีมีผู้มาเข้ารับการอบรมวิธีการปลูกกัญชาโดยไม่ผิดกฎหมายจากทุกภาคทั่วไทยกันไม่ขาดสาย
มาที่นี่ต้นน้ำจนปลายน้ำได้เลยครับ
ข้อกฎหมายมันคลายให้แค่ไหนเข้าใจแล้ว
เข้าใจแล้วครับ
มองเห็นแล้วมันไปได้
ใช่ค่ะ
โดยประธานวิสาหกิจชุมชนแห่งนี้
กัญชาพืชอารมณ์ดี หรือสมุนไพรมหัศจรรย์เราเนี่ยต่อไปคงเป็นพืชเศรษฐกิจตัวหลักของประเทศไทย ถ้าใบกิโลละเป็นพันจะทำให้เกษตรกรที่ตั้งวิสาหกิจชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้นครับ
นายอำเภอเมืองมาแจกเกียรติบัตร
ที่มาอบรมนี้มาจากทั่วประเทศจะได้นำความรู้ที่ได้จากไทยเฮิร์บไปต่อยอดขยายผลทำให้กัญชงกัญชาถูกกฎหมายเป็นพืชเศรษฐกิจต่อไปในอนาคตครับ
ที่ปรึกษารมต.เกษตรก็มาเป็นกำลังใจ
ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดก็คือเกษตรกรได้มีโอกาสมาเรียนรู้การปลูกกัญชงกัญชาที่ถูกต้องรู้วิธีทำทั้งหมดรวมถึงการแปรรูปไทยเฮิร์บให้การอบรมอย่างเต็มที่เกษตรกรที่มาอบรมเนี่ยจะมีความรู้ความสามารถในการปลูกกัญชงกัญชาอย่างถูกต้องแน่นอนอนาคตเขาสามารถไปพัฒนาการปลูกทำให้เศรษฐกิจยารักษาโรคดีขึ้นแน่นอนครับ
สรุป
ปลูก
แต่ต้อง
ทำให้ถูกกฎหมาย
สรุปได้อย่างนี้ว่าแม้แง่กฎหมายยังสับสนอยู่แต่ผู้คนก็อยากมีความรู้เรื่องกัญชาขอรับ
ถ้าปปส.จับ
จับอาจารย์ธวัฒน์
ดีใจ ได้ไปนนทบุรี ที่นี่เขามีวิสาหกิจชุมชน ได้ปลูกกัญชาแล้วจิตใจหน้ามนสนุก สุขล้นที่นี่คนอารมณ์ดี
ข่าวดีๆกับพี่คำรณหากใครสนใจเรื่องกัญชาไทยแบบถูกกฎหมายเชิญได้ที่วิสาหกิจชุมชน Thai Herb Center ไทรม้าซอย 7 เมืองนนทบุรีนะ <laughs> จะบอกให้
เมืองนนท์จึงมีของดีเชิญครับน้องพี่เชิญรีมาดู